คืนนี้ก่อนคุณจะนอน ลองมองไปรอบๆห้องคุณให้ดี โดยเฉพาะ รูปที่แขวนอยู่บนผนัง แน่ใจนะ ว่ามันยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ขอต้อนรับสู่ คืนนี้มีเรื่องเล่า เรื่องเล่าที่อาจทำให้คุณไม่กล้ามองผนังอีกเลย ฉันชื่อเมย์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นนักเขียนฟรีแลนซ์ ช่วงหลังฉันย้ายมาอยู่คนเดียวในคอนโดแถวชานเมือง ไม่ใช่เพราะอยากใช้ชีวิตอิสระ แต่เพราะพ่อแม่เสียจากอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว หลังจัดการทุกอย่าง ฉันก็เหลือตัวคนเดียว ฉันเอารูปถ่ายครอบครัวมาติดไว้บนผนังห้องนั่งเล่น เป็นรูปใบใหญ่ ถ่ายหน้าบ้านเมื่อปีใหม่ ในรูปนั้นมีฉัน พ่อ แม่ และหมาของเรา ฉันรักรูปนี้มาก มันให้ความรู้สึกว่า ครอบครัวยังอยู่ ทุกคืน ฉันจะมองมันก่อนนอน เหมือนเป็นการบอกฝันดี แต่ช่วงหลังเริ่มมีบางอย่างเปลี่ยนไป ทุกเช้า ฉันจะพบว่ารูปเบี้ยวเล็กน้อย ตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นลม หรือกรอบหลวม ฉันเลยเอาตะปูตัวใหม่ตอกให้แน่นขึ้น วันต่อมาก็ยังเบี้ยว ฉันเริ่มสงสัย แต่ก็พยายามไม่คิดมาก จนคืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เหมือนกรอบไม้เสียดสีกับผนัง เบาๆ ฉันลุกไปเปิดไฟ แต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติ รูปยังอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่ตอนที่ฉันกลับไปนอน เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง เหมือนมันกำลังขยับอยู่จริงๆ หลังจากคืนนั้น ฉันตั้งกล้องมือถือไว้ หันไปทางรูปถ่าย วันรุ่งขึ้น ฉันดูคลิปย้อนหลัง ตอนตีสามยี่สิบแปด กรอบรูปเอียงเองช้าๆ เหมือนมีมือผลักจากด้านหลัง ฉันขนลุกทั้งตัว และสิ่งที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ คือตอนกรอบรูปเอียง เงาสะท้อนในกระจกของกรอบ ฉันเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงข้างหลังฉัน ทั้งที่ฉันนอนอยู่คนเดียว วันต่อมา ฉันตัดสินใจเอารูปนั้นลง แล้ววางไว้บนโต๊ะ เพื่อจะไม่เห็นมันเอียงอีก แต่คืนนั้น ฉันฝัน ฝันว่าแม่ยืนอยู่ปลายเตียง มองฉัน ใบหน้าเธอซีด เศร้า และพูดแผ่วเบาว่า หนูไม่อยากจำเราแล้วเหรอลูก ฉันสะดุ้งตื่น ร้องไห้ทั้งคืน วันต่อมา ฉันเอารูปไปแขวนคืนไว้ที่เดิม แล้วพูดกับมันว่า ขอโทษนะ หนูแค่กลัวเกินไป ตั้งแต่วันนั้น รูปไม่เคยเบี้ยวอีกเลย แต่บางคืน ฉันยังได้ยินเสียงเบาๆจากผนัง และกลิ่นหอมอ่อนๆที่เหมือนกับน้ำหอมของแม่ ลอยมาในห้อง บางที เธออาจจะไม่ได้หลอก เธอแค่ยังอยู่ บางครั้งสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในบ้านของเรา ไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่มันคือ ใครบางคนที่เรารัก และเขายังไม่ไปไหน นี่คือ คืนนี้มีเรื่องเล่า ถ้าคุณชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคืนต่อไป อย่าลืม มองดูรูปที่ผนัง ก่อนคุณจะหลับตา